ทรง
ดูหลายรอบอะ แล้วแบบดีทุกรอบอะไม่ไม่มันมีมีมีตอนไม่ดีก็มีทุกคนตอนดูดวงแบบดวงไม่ดีก็มีแบบ ดวงปีที่แล้วอะ ปีที่แล้วนะไม่ใช่สองปีแล้วสองปีที่แล้วนี่คือแบบเป็นสีเขียวเนาะพวกดูพวกโมแล้วจนจริงๆแล้วอะก็ยังเป็นแบบนั้นอยู่แต่ว่าที่การ์ดอะเลิกทำพวกคอนเทนต์สีเขียวอะไรเงี้ยคือเพราะอะไรรู้ป่ะคือการ์ดอะกลัวทุกคนเบื่อเว้ย
แต่มันคงที่อยู่หลังบ้านค่ะ
แต่ มันยังคงที่หลังบ้านค่ะ
มันแค่ไม่ได้เอามาไลฟ์บอกทุกคน
อ่าใช่ใช่ คือแค่กลัวทุกคนเบื่อเว้ยก็เลยแบบแต่แต่จะมีนะ
ไม่มึงเอามึงเอาดิมึงกลับไปเหมือนเดิมดิมึงเอาให้หมดที่มึงผ่านเล่ามามึงไป recap แล้วมึงก็หลังจากเนี้ยมึงทำอะไรเกี่ยวกับดวงมึงถ่ายทุกคนดูมึงไปจั่วไพ่แล้วมึงจั่วสดๆเลยคือมึงถ่ายคลิปไปด้วยแล้วมึงก็จั่ว ทุกเดือน
คือ คือแค่คือการแค่จะไม่ได้แต่งตัวสีเขียวเฉยๆแต่เมื่อก่อนอาจจะเอาหมดเลยเว้ยอะไรที่เป็นไปได้อะคือจะสีเขียวหมดเลยอ๋อเออสีเขียว
มันจะพยายามให้มีสีเขียวอย่างน้อยหนึ่งเว้ยมันมีรอบหนึ่งที่มันต้องแต่งเป็นเดรส สีขาวใช่ปะชุดสีขาวมันก็ใส่ถุงเท้าสีเขียวแล้วก็ซ่อนถุงเท้าไว้ข้างในเพื่อไม่ให้เพื่อไม่ให้คนรู้ว่ากูเนี่ยยังอินกับสีเขียวอยู่นะแต่ประเด็นคือกูเห็นเอ้ยลีโอมาเนี่ยมึงถามดิแม่ลีโอมาไหน หมกเม็ดหมกเม็ด
เนาะพอแล้วเดี๋ยวคนรู้ปะต้องรีบไปแล้วครึ่งชั่วโมงละ
อืม
เลยมาครึ่งชั่วโมงละ หิวอ่ะมึงเออ กินหมดเลยเหรอ
ก็ก๋วยเตี๋ยวนะก๋วยเตี๋ยวเปล่าๆก็กินได้ชามเดียวกินได้อย่างเดียวที่ทรมานเกิน
วันนี้มันหยุดนี่หว่าวันเสาร์
ไม่นะ <laughs> ไม่นะ
วันนี้ไปเซฟวัน วันนี้ต้องไปดู ไปดูตลาดหน่อย
ตลาด ตลาดขยายแล้ว
ซ้อขอพรหน่อยจะคลอดแล้ว ขอให้ ไม่มีอุปสรรคนะคะ
ขอให้ปลอดภัย
ขอให้ปลอดภัย ก็ขอให้ไม่มีอุปสรรคอย่างแรกเลย
อุปสรรคและอุปสรรคมันใช้กับคน
ทำอะไรให้มัน ลื่นไหลทั้งหมด
เพราะว่าจะคลอดลูกคลอดลูกก็ต้องปลอดภัย
ปลอดภัย ก็ไม่มีอุปสรรคในตอนคลอดไง
เนาะ
เออ นั่นแหละ
อร่อย
อยากให้ไปบ้านนอก บ้านพี่เนี่ย มีควายอยู่สี่ตัว มีกระท่อมด้วย
เออไปบ้านการ
ไปบ้านกูไหม
บ้านหลังแรกอ่ะ
บ้านหลังแรกอะที่อุทัยอะ ควายแพงนะมึง
มันจะไปนอนบ้านมึงอะแคมปิ้ง
กูบอกให้ควายแพงนะมึงตัวเป็นล้านนะมึง
ให้ควายแพงเดี๋ยวนี้เขาเดี๋ยวนี้เขาขายน้ำเชื้อควายอ่ะเป็นแสน
ควายแพงจริง พาไปดูบ้านกูดีกว่าไปไหม ไปไหม คอนทาร์ตอะกูบอกเลย
เอาวันไหนอ่ะ ก็ดีนะไปชี้จุดที่มึงนอนตอนเด็กยังอยู่ใช่ไหม
อยู่ดิ อืม
ไปอุทัยค่ะ ใครอยู่อุทัยไหมมีใครอยู่อุทัยไหม
ยังมีใครอยู่ไหม
การ์ดอยู่เขตอะไร
เมืองในเมือง
ชื่อเขต
ไม่รู้ น้ำซึม
น้ำซึม
อืม
<laughs> เขตน้ำซึม ไม่เคยไปเลยอุทัย
ไปปะ
ไปเลย เฮ้ยเขาบอกว่ามันมีบ่อทรายใช่ปะ
อุทัยเป็นจังหวัดเล็กๆไม่ใหญ่แล้วก็
สรุปคือมึงคนอุทัยถูกปะ
แม่ คนอุทัย แต่ว่ามาโตที่พัทยาไง
แต่คนอุทัย
แต่เกิดที่อุทัย แก้วโตอ่ะนามสกุลอ่ะ
เหรอ
อืม
นามสกุลเก่า
ไม่ใช่นามสกุลเก่านามสกุลแม่แก้วโต
อ๋อนามสกุลที่อุทัย
แก้วโตเนี่ยคือคนอุทัยนะ
ไม่รู้
เออ เป็น เป็นเมืองที่มีแต่ก๋วยเตี๋ยวอะทรงชอบกินก๋วยเตี๋ยวนี่
ฮัลโหลมาเลเซียจริงเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ก๋วยเตี๋ยวอะไรเนื้อหรือหมู
เอ่อมีวัดท่าซุงอะไรเงี้ยบ้านการ์ดอะแบบ
อ๋อวัดท่าซุงที่เขาติดสติกเกอร์เหรอ
หึ สติกเกอร์อะไรวะ
สติกเกอร์หลังรถอะที่เป็นสีขาวอะเขียนว่าวัดท่าซุงอะอ๋อมาจากอุทัยเหรอ
ใช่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  เออมาจากอุทัย
พี่เพิ่งรู้ อ๋อมาจากอุทัยเหรอเฮ้ยโคตรฮิตใครรู้จักสติกเกอร์ที่เขาติดหลังรถปะเขียนว่าอ๋อมันวัดท่าไม้ ชิบ
อะไรของมึงอะ
ไม่มึงไม่ get มึงเคยเห็นว่าสติกเกอร์สีขาวที่ติดอยู่หลังรถอะ
ไม่เห็นกูเอออแบบมึงอะ วัดท่าซุง
คนละวัด
คนละวัดเดียวกันปะ
โอ้ยเหี้ยเขิน
เดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวขอหาเวลาว่างก่อนเดือนนี้ดีกว่า
อ๋อวัดท่าไม้โอเคโทษครับ
เดือนนี้เราต้องอือหือ เดือนนี้อ๋อเดือนนี้เซรั่มจิ๋วหมดไม่ใช่หมดหมดมาสองเดือนละเซรั่มเลิฟที่เป็นตัวจิ๋วเนาะหมด ขวดใหญ่ก็จะหมดแล้วนะคะทุกคนแบบเนี้ยภายในภายในอีกไม่กี่วันเนี่ยขวดใหญ่จะหมดละใครอยากตุนตุนได้เลยนะเพราะว่าน้องใหม่ทีเดือนกุมภาพันธ์ค่ะส่วน lip oil มาเดือนนี้แต่กำลังล็อกวันกันอยู่ นะ
ไม่ รอสินแสฟัน มึงพูดไปสิ
เออ
รอหมอดูฟันว่าให้ขายวันไหน
มันจะ มันจะมีวันแบบนี้นะมันจะมีวันแบบนี้ด้วยนะมันจะมีเป็นแบบว่าวันเนี้ย ดาวขึ้น วงโคจรนี้ดวงนี้ ลัคนาราศีนี้
ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ
<laughs> ประจบพบนู่นนั่นนี่ดวงคนนี้โคจรกันเสร็จปุ๊บโอเคเปิดขายช่วงเวลานี้ปั๊บ ปัง เปิดขายได้ <laughs> มันมีจริงๆแล้วแต่คนเชื่อไงบางคนไม่เชื่อไง มันก็ จริงๆเว้ยมันต้องเฮงเว้ย ไปฟังได้เลยไปฟังหลายๆคนได้เลย ความความเก่ง มาพร้อมกับความเฮงเว้ย เรื่องจริง ไม่เคยเห็นหรอแบบบางคนน่ะอะสมมติว่าคนที่ไปดูดวงใช่ไหมลองไปถามหมอดูก็ได้
ไม่เชื่อเลย ไม่เชื่อเลย
ไปถามหมอดูก็ได้บางคนแบบทำมาตั้งนานอะแม่งแบบไม่ใช่สักทีอะ แค่เปลี่ยนอะบางอย่างอะ เปลี่ยนสีเปลี่ยน บางคนหน้าม้าอย่างเงี้ยก็มีผลนะเว้ย
อ่าเคยได้ยิน
เออบางทีหน้าม้า
เขาเรียกว่าอะไรวะจักกะปิดอะไรสักอย่างปิดเหม่ง
เออปิดอะปิดเหม่งอะมันมันมันปิดละมันปิดการรับทรัพย์นะเว้ย
การห้ามปิดเหม่ง จริงเหรอ
เออบางคนทำศัลยกรรมไม่ได้นะเว้ยทำศัลยกรรมแล้ว
เออหน้านี่น่าจริงจังนะเว้ยเออ
เออ บางคนทำศัลยกรรมอะแล้วแบบ ชีวิตเปลี่ยนนะดวงเปลี่ยนนะเว้ยถ้าไม่ถูกอะแม่งเปลี่ยนเลย
อืมหน้าเออเออหน้า
บางคนไปเปลี่ยนชื่อมานะแล้วชีวิตดีขึ้น
อันนี้คือ ไม่เชื่อ หน้ามึงซีเรียสสัสอ่ะใครใครตัดแล้วไปดูนะนี่ไม่เชื่อนะ เดี๋ยวไปดูหน้ามึงไปดูหน้าตัวเองแล้วหน้ามึงจริงมากอ่ะ
มึงมันจริงๆเว้ย คือกูไม่ได้จะให้ทุกคนเชื่อกันทั่วประเทศแต่ว่า มันคือเรื่องอืมไม่เอาไม่พูดละ
อืม
ดูงมงายอีกแล้วแต่คนเชื่ออันนี้มันเป็นเรื่องแบบ
ไม่กลัวมึงต้องโชว์ว่ามึงอะดูอะไรบ้าง
ดูหมด
ทุกอย่างทุกก้าว
ทุกอย่าง ก้าวซ้ายก้าวขวาตอนออกจากบ้าน ขับรถคันสีอะไรรถยี่ห้อนี้ได้ไหม
อ๋อวันนี้ลงคำญี่ปุ่นเหรอเออว่ะวันเสาร์นี่ว่ะจะถามให้ก่อน
ตัวเลขรถ บ้านเลขที่ ออฟฟิศพนักงานกี่คนอะไรเงี้ยดูหมด <laughs> ดูทุกเรื่อง ไม่ถ้าเราดูแล้วค่ะทุกคนเราเราดูแล้วเราสบายใจแล้วก็ดูไปเถอะเราดูแล้วมันอยู่ที่ตัวเราไงนึกออกปะแล้วเราจะทำไม่ทำมันก็อยู่ที่ตัวเราสรุปดูมาปุ๊บดวงปีนี้คุณรวยมากแต่คุณนอนอะนอนอยู่บ้านอะก็ไม่รวยเออ
มันเป็นปัจจัยส่วนหนึ่ง
มันเป็นมันเป็นปัจจัยส่วนหนึ่ง เออแค่นั้นแหละ กินต่อไปไหนอิ่มละ เฮ้ย มึงกินแซลมอนกันหมดเหรอ
ใช่
แล้วกูกินอะไรอ่ะ
ก็เห็นมันวางเศษอยู่ตรงเนี้ยก็เลยกิน
อืมลุง ลุงครับ ฝากไว้สดนะฝากขอกินหน่อย
รู้จักอุทัยธานี อร่อยไหมครับ
จังหวัดพี่เอง
อร่อยอยู่แล้วแหละ
ไม่หรอ ที่อร่อยอ่ะคือต้องเป็นพวกพิซซ่าเลย ชาบูเงี้ย
ฮะ อุทัยเหรอพิซซ่าที่ไหนก็อร่อย ลงคลิปญี่ปุ่นกี่โมง
ไม่ใช่หมายถึงที่กินอยู่ไม่ได้อร่อยไง
ผมคาดว่าญี่ปุ่นนะน่าจะต้องเป็นพรุ่งนี้ <laughs> วันนี้กำลัง render ไม่น่าทันครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่เลย
แล้ววันนี้เรากินอะไรได้อีกเนี่ยตอนเย็น
พรุ่งนี้พรุ่งนี้แล้วกันพรุ่งนี้เดี๋ยวลงคลิปญี่ปุ่น
ตอนเย็นตอนเย็นกินอะไร
อยากกินอะไรอ่ะ
คืนอ่ะแบบ
หากินคีนเหรอ
อืม
อกไก่ปะล่ะ
อืม
อกไก่ไงอกไก่อกไก่ไม่มีหนัง
ไม่ชอบกินอกไก่เลยอ่ะแบบไม่ชอบอ่ะ มีอย่างอื่นปะ
เต้นเนี่ยเต้นให้คนดูดูด้วย
ไม่เอา
ฮูลาฮูปมึงไม่เล่นหรอ
วันนี้ไปตลาดเซเว่นค่ะไปประมาณ
ค่ำ
ค่ำๆ
เย็นค่ำ
ดูกล้ามผมทุกคนผมจะลดน้ำหนักแล้วก็มีกล้าม
ขยายแล้วนะทุกคนเซฟวันโกอ่ะ ขยายแล้วนะเนี่ยเดือนเนี้ย เดือนนี้เริ่มขยายเซฟวันโกแล้วแล้วก็ lip oil lip oil นี่เป็นอะไรที่แบบ
พี่บอยรอหมอดู
ไม่รอละเดี๋ยวเคาะเลย
เดี๋ยวก็รอเชื่อผม
มีใครรอ lip oil บ้าง
เดี๋ยวก็รอหมอดู
มีใครอยากให้เปิดขายวันไหนวันเด็กดีปะสิบสามศุกร์วันเสาร์วันที่สิบสามดีปะหรือวันที่สิบสองดี คิดไว้ว่าอาทิตย์หน้าแต่กำลังหาวันอยู่มีใครรอบ้าง หาให้ดูอีกรอบนึงดีกว่า
รอค่ะ
หูพี่อาใช้จนหมดแล้วอะหมดไปแบบหลายแท่งละ สวยอะอลังการอะ lip oil อะ
สิบ เอ็ดสิบสอง
วันไหนดีอะทุกคนช่วยคิดหน่อยดิ
สิบสาม หา
สิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
ก็มึงโทรหาหมอดู
ไม่เอาทุเรศไอ้เหี้ยงมงายแต่กลางไลฟ์สดเลย
ก็มึงอะเลื่อนนะเพราะหมอดูอะรอบเนี้ย สิบสองหรือสิบสาม
อืม
เนี่ยมึงก็ถามคนดูดิสิบสองหรือสิบสาม
สิบสองหรือสิบสามดิ
ห้ามพิมพ์ตัวเลข <laughs> สิบสามไปเลย สิบหรือสิบสองไหมล่ะก่อน
อืม
หรือสิบสามวันเด็กหยุด
ไม่เอาตอนเที่ยงคืนแล้ว
ง่วงนอนเกิน
เลขสิบสองไม่ได้แล้วปีนี้
สิบสามไงลัคกี้
เลขสิบสองอ่ะ เอ้ยไม่ใช่เลขสิบสอง ศูนย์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 อะเลขศูนย์ศูนย์ไม่ดีไง
อืมหน้ามึงซีเรียสอีกแล้วอะไรที่แบบ <laughs> อะไรอะไรที่เป็นดีไม่ดีดวงอะมึงหน้ามึงซีเรียสจัดอะ
เลขศูนย์ศูนย์ไม่ดี เดี๋ยวขายไม่ดี
สรุปสิบสองกับสิบสาม
ไม่เปิดตอนเที่ยงคืนแล้วจะเปิดเป็นตอนแบบ หัวหัวค่ำแทนใช่ใช่
ห้าโมง เปิดเช้าอ่ะ
ใช่
เปิดเช้าดิสิบเอ็ดโมงสิบโมง สิบโมงป่ะเสาร์
เช้าไปเปล่า
สิบโมงวันเสาร์ไหมสิบโมงวันที่สิบสามป่ะ
สองทุ่มวันศุกร์ไหม สองทุ่มวันศุกร์ไหมล่ะ
อันนี้คืออะไรออกกำลังเลือกอยู่
กำลังเลือกอยู่แบบนึง
โอ้หกโมงเช้าตายเลย
ขอแบบ ฉันว่าใจตัวเองคือดีที่สุดเว้ยแบบ มัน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 จะมีความแบบเปล่งประกายออกมาเว้ยมันจะมีความ ค่อนข้างชัวร์อยู่แล้ว
อืม
กับตัวเลข <laughs> สองทุ่มดีไหมทุกคนสองทุ่มของวันศุกร์หรือว่าวันศุกร์ทุกคนไปไหนกัน โหแต่บอกเลยนะว่าลิปออยคนรอเยอะมาก คนรอเยอะมากๆเพราะว่าทำกันค่อนข้างนานนะปีที่แล้ว
เปลี่ยนเปลี่ยนแบบเปลี่ยนวุ่นวายอ่ะเปลี่ยนจนวุ่นวายอ่ะเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่
อืมดูให้คุณคนดู อืม
อันเนี้ยเปลี่ยนประมาณสี่รอบอ่ะไอหัวเนี่ย อันเนี้ยนิ้วนิ้วกูใหญ่มึงเอานิ้วมึงมาดิ
มันมีผลกับการทาด้วยนะ
อ่ะ
ไอตัวเนี่ยตัวตัวหัวแปรงอะ
เนี่ย อันเท่านิ้วชี้ไอ้การอะ
ไม่ถึงก็เวอร์เกิน ทายทายให้ดูให้ทุกคนดูใกล้ๆเลย เห็นปะเออมันจะมีความ มันจะมีความฉ่ำแต่ว่ามันจะไม่เหนียว
โหมึงล้วงก้นขวดมาให้กูแล้วเนี่ย
อืมมันจะแบบ หวานๆหน่อยอะอร่อยปะ
กูอยากแบบซดอ่ะ มึงกลิ่นมันหอมมากเว้ย
หอมมาก อืม บอกลูกค้าด้วยรอบนี้เราขายใน TikTok Shop ด้วย
ขายใน TikTok Shop นะทุกคน
รอบนี้มากดใน TikTok Shop นะคะ
มีหมด
มีหมดเลย
เดี๋ยวไว้ไว้ทุกที่นั่นแหละ
เราอะชอบติดขี้เกียจเว้ยชอบติดแบบกลัวตะกร้าปลิวกลัวนู่นกลัวนั่นกลัวนี่อะไรเงี้ยไม่ได้ขายสักทีใน TikTok Shop อะ พวกลิปอะ
โหปากกูฉ่ำเกินเหมือนแบบ
เฮ้ยอร่อยอะ
ฉีด
เค็มจัด
ปากผมสวยปะ
หมด เอาเวมากิน มาเต็มตัวกัน <sighs> ติดเมาเกินแม่
เลยมาหกนาทีแล้ว
ไม่มีอะไรวันนี้ก็แค่ไปแบบ เดินเล่นเดินเล่น
อุ๊ยเกือบออกกล้อง โหการ์ดมันหมดแล้วมึงไม่หยิบอันใหม่วะ
ใช่ มาฉันขอแบบ วันนี้บ้านส้มมีโปรไหมการ์ดว่ามีนะน่าน่าน่าจะมีนะคะเดี๋ยวการ์ด recheck ให้อีกรอบหนึ่ง
มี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 
โหเดือนนี้ไม่ได้ไลฟ์สดกันเลยเนาะเพราะว่าหนึ่งวันที่หนึ่ง
หนึ่งหนึ่งไม่อยู่
วันที่หนึ่งหนึ่งไม่อยู่เดี๋ยวขอหาวันก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวจะมาไลฟ์ในบ้านส้มนะแต่ของหมดหมดเลยตอนนี้แบบอ่าเซรั่มเลิฟเนี่ย เซรั่มเลิฟแบบจิ๋วเนี่ยหมดหมดหมดเกลี้ยงเลยนะคะเดี๋ยวการขอดูก่อนนะว่าจะมาไลฟ์วันไหนแต่ว่าส่วนไอตัว lip oil เนี่ย ที่มองอยู่คือเป็นแผ่น <laughs> เป็นตารางวันที่ อืมเดี๋ยวมาเคาะให้ดีกว่า เดี๋ยวถ้าวันนี้กลับมาจากเซฟวันแล้วเดี๋ยวมาไลฟ์สดแล้วเดี๋ยวมาเคาะวันให้นะคะว่าแบบเอ้ยจะจะจะขายวันไหนดีนะ
เนี่ยดูปากผมกับปากการ์ดการ์ดไม่ทาผมทา
คือ lip oil อ่ะมันเป็นลิปที่ถ้าใครที่แบบใช้ลิปอยู่แล้วจริงๆลิปมันมีหลาย category เนาะอ่ะอย่างที่การ์ดถืออยู่เนี่ยคือ lip tint จะเป็น lip tint แบบ lip tint oil เป็น lip tint ที่แบบ มีความสีสันสดใสน่ารักอย่างเงี้ยแต่ว่า lip oil เขาจะเป็น feel แบบเหมือนลิปฉ่ำๆอะไรเงี้ยทาแล้วปากมันจะมีความฉ่ำมากขึ้นเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าอยากได้งานงานปากฉ่ำๆอะไรเงี้ยเออก็น่ารักดีแล้วก็ ขอคิดก่อน
เปิดนายหน้าให้เลยไหมคะลิปออย รอพี่การนะอยากดูพี่การทำงานปะเนี่ยหน้าสีเรียสสุดๆตอนนี้ จะให้ดูนิดนึง นี่เป็นไง สายตาอาฆาต
กำลังคิดอยู่
สายตาอาฆาต
กำลังคิดอยู่ว่าแบบเอ้ย วันไหน
ลิปออยอะไรกี่บาทคะ
ยังค่ะยัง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 ไม่ spoil ราคานะเดี๋ยวรอแบบน่าจะเป็นช่วงอาทิตย์หน้านะคะทำรายอาทิตย์หน้าทั้งทั้ง week เลย มาเดี๋ยวขอทาให้ดูด้วย ลิป tattoo tint หมดนะลิป tattoo tint คือหมดหมดเกลี้ยงเลยเกลี้ยง
ขายดีจัด
ใช่อุ้ยเดี๋ยวการทาลิปอันนี้ให้ทุกคนดูคือไออย่างอันเนี้ยทุกคนปากการ์ดอะไม่มีสีแล้วใช่ไหมคะคือแนะนำว่าอันเนี้ยมันจะเป็น lip oil แบบใสๆมันจะเป็น lip oil แบบนี้ค่ะนี่ เห็นปะ
ไม่มีสีมันสีนิดนิดเดียว
มันจะไม่มีสีมันจะมีมันจะมีความเป็นสีชมพูนิดเดียวแล้วมันจะไม่เปลี่ยนค่าอะไรเลยนะมันจะไม่เปลี่ยนเป็น พี เอช มันจะไม่มีเป็น feel แบบติดสีสีบานเย็นสีอะไรอย่างเงี้ยคือการทำออกมาเป็น lip oil ใสๆเพื่อที่หลายๆคนนะเวลาหน้าสดใช่ไหมคะหรือว่าเวลาทาลิปอะไรไปแล้ว lip gloss ลิปอะไรอย่างเงี้ยสามารถทาเนี่ยทับได้ทา lip tint ทาทับก็ได้อะเดี๋ยวการจะทาให้ดู ไม่เหนียวไม่เหนียวหนักปากเออบางคนอาจจะเจอเคยเจอความสัมผัส lip oil ที่แบบเหนียวๆอะไรเงี้ยแล้วอาจจะแบบว่าไม่เปิดใจกับ lip oil เลยอยากให้ลองดูอันนี้คือคือเลิศ หมดละแป๊บนึงนะ
กูบอกให้หยิบมันใหม่ คือมันหมดจริง กูทำให้ไหม
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ อุ๊ยมาว่ะ
นี่ แต่ว่าปกติส่วนตัวการ์ดอะการ์ดจะชอบทาแบบลิปอะไรก่อนหนึ่งอย่างให้มันแบบมีสีมีสีสันหน่อยอะไรเงี้ย
แล้วก็ทาให้มันเงาเงา
ใช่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 
กลอดกลอด
ไม่เชียร์นะไม่เชียร์ไม่ไม่เชียร์ให้ปัดแก้มเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแบบเหนอะๆนิดนึงเพราะด้วยความมันเป็น lip oil มันจะมีความ oil เยอะแล้วก็ใส่พวกสารบำรุงอะไรเงี้ยเข้าไปด้วย คือปัดแก้มมันจะเหนียวเพราะฉะนั้นใครที่อยากได้ความแก้มมันเงาๆอ่ะให้ใช้เป็นไฮไลท์ตระกูลพวก highlighter อย่างเงี้ยดีกว่าอ่ะทุกคนดูนะนี่ อ่ะ อ่ะ เป็นประมาณนี้ ไม่เยิ้มมันจะไม่ใช่ feel gloss มันจะเป็น feel lip oil นะคะ อ่ะ
เงาเงาช่ำช่ำ
อ่ะอย่างนี้ก็คือทาไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยทาไปโรงเรียน ก็ได้มันก็จะมีความแบบสดใส
กิน ให้ดูแพ็กเกจเลย
สีจะไม่ได้ <laughs> คือมันจะเป็นสีชมพูอ่อนๆนะคะแต่ว่าสีของเราเนี่ยมีทั้งหมดสองสีมีสีชมพูกับสีใส คาดว่าทุกคนน่าจะบางคนน่ะน่าจะซื้อสองสีอ่ะเพราะว่าสีใสมันก็จะมีความแบบเอาไปทากับลิปตัวอื่นอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
กลิ่นเหมือนกัน
กินเหมือนกันใช่กลิ่นจะมีความแบบหอมมากหอมแบบตะโกนกลิ่นแบบ
แต่ แต่แค่ว่าสีขาวก็จะคือไม่มีสีเอาไว้ทากับทากับลิปตัวอื่นที่มี
หอม ใช่ แล้วก็การ์ดบอกเลยว่าเจ้าหัวแปรงเนี่ยคือค่อนคือมันมีผลกับการใช้งานนะบางคนเนี่ยชอบอะไรที่มันแบบฉ่ำๆใช่ไหมคะยิ่งหัวแปรงมันใหญ่อะมันจะพอดีกับปากด้วยเนี่ยเวลาทุกคนเวลาทุกคนดูการทาใช่ปะก็จะทา
มัน หัวแปรงใหญ่
ปาก
applicator เขาเรียกว่า applicator
แอปใช่ applicator
applicator ยิ่งใหญ่มันจะยิ่งจับกับ oil ที่อยู่ในขวดแล้วก็มาแปะกับตรงนี้ได้ดีขึ้น
เห็นไหมเป็นอย่างนี้ถูกต้องอ่ะเดี๋ยวการจะลองทาลิปอันอื่นให้ดู อันนี้คือตอนที่ปากแบบสดๆนะแล้วก็ทา lip oil มันจะเป็นประมาณนี้
หน้าสด
ใช่หน้าสดทากับหน้าสดก็ได้บางคนแบบเอ้ยรู้สึกอยากผิวปากสุขภาพดีจังบางคนแบบปากแห้งปากเป็นขุยอะไรเงี้ยอยากทา lip oil เข้าไปก็เนี่ยก็ทาได้แต่ใครที่แบบว่าอยากทาแบบสอง step ก็ได้อันนี้ยังไม่มีตะกร้านะคะเดี๋ยวตะกร้าจะมาอาทิตย์หน้าเดี๋ยวเราจะขายกันอาทิตย์หน้าคือเล็งไว้ละคือคุยกับหมอดูละหมอดูบอกว่าช่วงเจ็ดถึงสิบสามอ่ะแน่นอนเป็นช่วงที่แบบเปิดต้นปีมาแต่กำลังเลือกวันกันอยู่ว่าวันไหนดี
เจ็ดถึงสิบสาม
เจ็ดถึงสิบสาม ช่วงอาทิตย์ที่สองวันที่เก้าวันที่สิบเนี่ยไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไป แจกโบโนโบนัสเลี้ยงพนักงาน เดี๋ยววันที่สิบไปโรงงานอีกไปโรงงานเซรั่มเลิฟ
สิบสองสิบสาม
วันที่สิบไม่ได้
สิบสองสิบสาม
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามเนี่ยได้
คิดว่าสิบสองมันก็สิบสาม
เออมาเดี๋ยวก็เช็ดให้ดูก่อนเดี๋ยวทาให้ดูอีก
เจ็ดเลยค่ะโอ้โหโคตรรีบ
อีกอะ ทุกคนดู รอบนี้เดี๋ยวมาเปิดใน TikTok ด้วยนะเพราะว่าปกติอะการจะขายในแอปบ้านส้มใช่ไหมซึ่งรู้สึกว่ามันค่อนข้าง ยากอะไรอย่างเงี้ยมีให้ด้วยเลยจะรับสมัครคนเข้ากลุ่มนะแล้วก็เดี๋ยวจะไปสอนไป train อะไรกันในนี้ด้วยมีพวกพี่เตพี่ซุงอะไรเงี้ยอยู่ในนั้นด้วยแต่ว่าสินค้าจะค่อนข้างจำกัดนิดนึงมันจะมีประมาณหมื่นแท่งหนึ่งหมื่นสามหนึ่งหมื่นสองสามพันแท่งประมาณนี้
ไม่เยอะ
ไม่เยอะไม่เยอะ
โทรหาหมอดูจบ วันนี้เลยค่ะการ์ด
บัตรออนบัตรออนไม่ไม่มีไม่มี repeat แล้วนะบัตรออนก็คือจะเป็นแบบ
กินยายัง
อย่าง ต้องต้องกินเวย์นี้ให้หมดก่อน
ยาหลัง
ทุกคนยังงงว่าพี่ทำไมกินกินอะไรหลายอย่างเวย์มันคือโปรตีนคือพี่กินโปรตีนไม่ถึงเวย์กันไม่ชอบกินพวกอกไก่ใช่ปะกันก็เลยต้องมากินเวย์นี้แทน
โปรตีนแบบน้ำ หรือว่า
ใช่โปรตีนแบบน้ำแทนเพราะว่าจะเอา <laughs> จะเอาหุ่นสวยปีนี้จะจะเป็นคนแบบ มีน้ำมีนวลเออก็จะต้องกินอันนี้ให้มันหมด มาขอแบบ ปิดก่อน มีนายหน้าด้วยนะแล้วก็มี affiliate ด้วย เต็มตัวเลยใครเป็นสายแบบ cosmetic makeup ใครเป็นสายแบบแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยเออ เต็มตัวส่วนลิป Tattoo Tint เนี่ยหมดเกลี้ยงนะคะทุกคนลิป Tattoo Tint จะมาประมาณสิ้นเดือนนี้ Tattoo Tint ขายดีมากจนแบบหมดอะของหมดตลาดเกลี้ยงเลย
เติมไม่รู้กี่รอบแล้ว
เออเติมแบบเติมบ่อยมากมีแค่แบบซองเหลือแค่แบบซองเท่านั้น
ลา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 
อืม มาเดี๋ยวพี่อาทาให้ดู เฮ้ยเอา Tattoo Tint มาด้วย อันนี้คือจะทาไป lip tint นะคะเดี๋ยวจะอันนี้คือลบ lip oil ไปแล้วจะทาไป lip tint ก่อน tint tint ทุกคน tint อันนี้สวยมาก tint อันนี้มาช่วงเอ่อเมษา เมษายนเอาเป็นสี สีนี้ดีกว่า สีนี้สวยมากเมื่อวานแอบมาไลฟ์สดแป๊บนึงแล้วอันนี้ให้ทุกคนดูไป
อะไรตีนอยเหรอ
lip tint Buddy เย้สีนี้สวยมาก มันจะเป็นแบบชมพูที่ พอดีพอดีไม่แป่นหน้าแบบสว่างสว่างนิดนึงใช้ตอนหน้าสดคือแบบโอเคอ่ะอันนี้คือจะเป็นลิปอ่า lip tint ช่วงที่จะมาประมาณเมษายนนะคะจะเป็น tint ของบัดดี้เนาะเดี๋ยวทาให้ดูแล้วเดี๋ยวการจะทา lip oil ทับอีกรอบหนึ่งให้ดู
น่ารักกว่าลิป
อ่า ปะ
อืมกลิ่นแม่งแบบหน้าแบบหน้าเขียวอะ หน้าไปเขียวเลย
คือวิธีทา tint ที่ถูกต้องจริงอ่ะมันต้องใช้นิ้วค่อยๆแต้มเลยคือเวลาเม้มอ่ะ มันมันมันไม่ได้อ่ะมันไม่สวยแกต้องใช้แบบ อันนี้มันอันนี้อย่างเงี้ย สีคือสวยมากสีเนี้ยคือการบอกว่าสีนี้แบบสวยมากเห็นไหมทุกคนการทาปุ๊บอะมันจะมีความฉ่ำเลยเพราะว่าอันเนี้ยข้อดีของลิปรุ่นเนี้ยทุกคนมันจะเป็นลิป tint แต่มันเป็น tint oil มันเป็น tint ที่แบบ
ตินติดทน
tint ติดทนแล้วมันสวยมากสีมันจะมีความ pigment แน่นคือทากลบปากดำได้ทาทับปากดำได้แล้วก็ทุกคนเห็นปะการทาไปปุ๊บอะมันจะมีความ ความฉ่ำความระยิบระยับแบบเป็น oil อย่างเงี้ยทุกคนเห็นไหมคะ
ได้ความฉ่ำ
อ่ะขอทาตรงหัวมุมปากนิดนึง ไม่ต้องสืบแพ็กเกจเนี้ยตามหมอดู <laughs> รอดูความปังของ อันนี้ได้เลยอ่ะ
เหมือนใบ้นะเมื่อกี้
อ่า ครบ แต่จริงๆรุ่นเนี้ยกันว่ามันมีความฉ่ำอยู่แล้วแต่การจะเติม oil ทับลงไปอ่ะมันจะเป็นสีประมาณนี้สีสวยมากอันนี้คือการไม่ได้แต่งหน้าถ้าแต่งหน้านะคือแบบสีโทนเนี้ยขับผิวมาก
ขึ้นกล้อง
ขึ้นกล้องสุด อ่ะต่อ ฟืบ ก่อนไปก่อนไป spoil ลิปก่อน ต่อไปก็คือการจะทา lip oil ทับ
รอจนงอกงอกงอกขึ้นอ่ะ
อ่ะ บางคนอาจจะชอบใช้ลิปสองสามแท่งใช่ไหมคะอันเนี้ยเอา lip oil อะทาไว้ตรงหัวมุมปากตรงเนี้ย ที่มันเป็นบริเวณแบบตรงปากตรงเนี้ยแล้วมันจะมีความฉ่ำกว่าเดิมฟืบมา อ่ะ นะ
อยากให้มีในซีรีส์
เหมือนโดนตบอะ <laughs> เหมือนโดนตบปากอะเหมือนไปฉีดปากมาอะไรอย่างเงี้ย ทาไว้บนหัวมุมปาก น่ะ มันก็จะดูแบบอิ่มน้ำมากขึ้นปากดูสวยขึ้นปากดูสุขภาพดีขึ้นก็คือเนี่ยแหละค่ะทุกคนความสามารถพิเศษของ lip oil แล้วก็ที่ทำเป็นตัวสีชมพูออกมาเนี่ยมันจะมีความติดชมพูนิดนึงเวลาหน้าสดอย่างเงี้ยก็คือใช้สีชมพูก็ได้แต่ใครที่แบบว่าเอ่อทา lip tint ไปแล้วหรือว่าทาลิปตัวอื่นไปแล้วอะไม่อยากให้แบบทา lip oil ทับแล้วมันติดความชมพูอะก็มันจะมีสีใสใช่จะมีสีขาวอีกสีหนึ่ง
มีสีขาว
โอ้
ออยใส
สวยมาก จะเป็นประมาณนี้ค่ะหรือใครที่แบบว่าเฮ้ย ไม่เคยทา lip oil มาก่อนเลยไม่ไม่ชอบทา lip oil เพราะว่ารู้สึกว่ามันเหนียวปากมันรู้สึกปากมันดูมันจังเลยดูเหมือนกินไก่ทอดอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นไรเอาไว้แบบเจอกันคอลเลกชันอื่นๆก็ได้เป็น lip tint ลิป matte ลิปอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ลิปเนื้อมูสลิปเวลเวทอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ เหมือนเราแบบล้างออกเร็วๆมันหลุดเพราะว่ามันเป็น oil มันเป็น tint oil
ครับครับกูอยู่ด้วยครับตอนนี้มึงทำ
ไปไปไปกดออกให้หน่อยไปละ
เอ้า ไม่มีใครรอแล้วการ์ดเขาไปกันหมดแล้ว
เจอกันเซฟวันไง
See ya
อุ้ยแต่อันนี้ดีมากรุ่นนี้คือดีแบบดีมากเลยอะ
ไปแล้วทุกคนน่าจะสิบสองไม่ก็สิบสามครับเดี๋ยวมาไลฟ์บอกอีกที บาย
มาไล่อีกทีวันไหนดี